ถึงเมืองแล้วอ้าวอ้าวเมืองหาอ๋อข้างหลัง เฮ้ย เมืองสวยจริงๆถึงแค่เขาบอกว่ามันยังไม่เสร็จนะเนี่ย สงสัยคงต้องไปก่อนดีกว่า เอ้ยเพิ่งตื่นนะเนี่ย ไม่รู้ทำไมต้องว่านเครื่องบินด้วย คนขายเขาบอกว่า เดินตรงไปแล้วถัดจากทางซ้ายไป แล้วก็เราจะเป็นหมู่ของแรกเขาจะบอกว่าเป็นคนขายบ้าน รูปทรงมันก็เหมือนอมองอัพอยู่แล้วเนี่ย ทุกคนบอกว่าร่างกายเหมือนอมองอัพอา สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับมีครับ วายหรอ ขายบ้านใช่ไหมครับ ใช่ครับครับจะมาซื้อบ้านใช่ไหมครับเข้ามาเลยครับ โอเคครับขออนุญาตครับ โอเค เราซื้อบ้านยังไงเหรอขึ้นไปข้างบนก่อนเลย ใช่ขึ้นไปข้างบนดูก่อน อ่าอ้าวคุณสีฟ้าหายไปไหนครับ คุณสีฟ้าอ๋อเขาไปเดินเด้งนะฮะ โอเค ผม เอาบ้านนะครับ บ้านน้องหยีหยิบห้อย อยู่ในกระเป๋าอ่ะฮะอะอยู่ในกระเป๋าครับ เจ๊ ว้าวทำไมหามาเนี่ย นะฮะโอ้ยกี่บาทครับฟรีน่าจะไม่มีใครอยู่มาสามสิบปีแล้วเข้าไปเลย โอเคฮะสามปีหารถเล่น สามปีเหรอไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เหงาขนาดนั้นเหรอมีคนเคยอยู่เป็นหนึ่งวินาทีก็ออกไปเลย ทำไมอ่ะ เพราะว่า จริง อันนี้ยิงแล้วเขายิงได้ยิงเองครับ ก็คือ มันอยู่ข้อตลอดแล้วมันก็มีเสียงดังจนเขานอนไม่หลับเขาเลยออกไปเลย What the fuck อ้าวบ้านหลังนี้สินะ ออกสิจิ๊บ ฮ่า สำรวจดีกว่าเออ เอ๊ะเอ๊ะ อ้าว ไม่มีใครรู้หรือมั้ง จำได้ว่าผมเคยมีอยู่แล้วหนึ่งอัน จิ๊บจิ๊บ เออ จิ๊บอ่าว้าวสวยจริงๆ อุ๊ย อร่อยวะ อร่อยอร่อยโอ้ยแอปเปิ้ลดิบ ผลไม้ป่ะ อร่อยอร่อย มีวัวด้วย น้ำไม่ตกโว้ย ไปสำรวจกันดีกว่า จึ๊บจึ๊บ อืมสำรวจสำรวจ เฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย ก็ลืมไปช่วงเคอร์ฟิวนี่หว่า เอออ๋อบ้านนี้ สามบ้านนี้บอกว่าอยู่ได้ไอ้บ้านนี้มีคนอยู่แล้วบ้านนี้มีคนอยู่แล้วฮะ ร้านสะดวกซื้อนี่นะ มีใครอยู่ไหมนะ ฮัลโหลสวัสดีครับไม่มีเหรอ ร้านสะดวกซื้อไม่มีคนขาย เอ๊ะ ก็มีของนะ มามาฮะอืม ไม่ได้ไงเนี่ยอ่าผมมาหาของครับต้องการอะไรต้องการ ขนมปังฮะขนมปังอ๋อโอเคเอาไปเลย ขนมปังใช่ไหมเอาไปเลย ว้าว กี่บาทฮะ สามเหรียญ สามเหรียญเงินใช่ไหมฮะ สามเหรียญเพชรไปโอเคอ่ะเดี๋ยวนะเหรียญ สามเหรียญทอง แย่จังเลยแฮะ อ่ะนี่ครับ ขอบคุณไปเลยไกลๆ ไอ้ส่งมาเสียง ก็อะไรเหรอฮะอืมบ้านนี้เล็กกว่าฮะ ตรวจสอบจะไหมนะ เอ้ยมีกำแพงของเอ้ยเจ้ามีกำแพงของยังไงโอ้ย เข้าไม่ได้แต่เราไม่ได้เป็นของโอใจนะ ตลาดเหรอเนี่ยว้าวตลาด โอ้ โอ้เสียงยังไม่ได้เลย หมดเอ๊จะซื้ออะไรเหรอมีอะไรไหมครับแมลงปอทอด เอ้ยเดี๋ยว ไปไหนอ่ะผมหาบ้าน เซเว่นอีเลเว่นนี่นะ อ้าวเอ๊ะเดี๋ยว อ่าผมคุณป้าฮะ ไงจ๊ะ อ่าคนอื่นเขาหายไปไหนหมดวะคนอื่นเขาคือฟิวน่ะ บางคนก็ออกจากคืนนี้ โอเค น่าขนลุกแฮะ เอเซเว่นที่โล่งโจ้งผมไม่รู้ค่าเหรียญเลย ว้าว จับเจอฮะปั๊บจับปั๊บจะฮะปั๊บจับปะฮะจะฮะ ว้าว อ้าวเส้นทางขาดเดี๋ยวนะ อ๋อลืมไปเลยเขาบอกอยู่นี่นะ ไม่ขาดขาดอะไรนะว้าวถนนใหญ่ บ้านหลังนี้พอใช้ได้นะเนี่ย แต่ว่ามันเล็กไป บ้านหลังนี้มันเล็กไปฮะ บ้านหลังนี้อ้าได้ได้ได้อยู่แต่ว่าเรามันสี่เหลี่ยมไป ยังไม่แนว เพราะว่าบ้านถ้าเกิดมัน มันจะสวยมาก เอ๊ะเขาใส่ต้องไปเลยล่ะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บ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  โอ้โห ว้าว เรื่องมันแยกมาให้ที่ไหนมาป่า แยกกันซามาเป็นอย่างป้าเข้าใจ เอ่อ จะมันจะยิงได้เหรอเออขอครับป้าไม่ใช่ป้าเว้ย โอเค อีกคือ อืมฮึ โอเค กลับบ้านแล้วไปนอนดีกว่า เข้าบ้านสิอ้ายจะง่วงนอนตายแล้ว อืมอร่อยครับ โอเค นอนก่อน จิ้ว